สวัสดีชาว biker ทุกคนนะครับแล้วก็สวัสดีไปยัง FC MotoGP ครับเจอกันกับผมนะครับนั่งคุยกับเพื่อนๆตอนนี้อยู่ก็ประมาณสัก 8:40 นะครับวันนี้เราคงจะเจอกัน 2 รอบแน่นอนนะฮะในรอบกลางคืนอาจจะเป็นพอดแคสต์มาคุยกัน วันนี้ก็วันพุธแล้วนะครับเหลือเวลาอีกแค่ 2 วันนะครับพฤหัสศุกร์ก็เกมการแข่งขันสนามมูเจโลก็จะเริ่มต้นนะครับในอิตาลีโปรแกรมการแข่งขันผมก็โพสต์ไว้ในช่องทางเดิมนะ YouTube ก็จะอยู่ในหน้าชุมชนนะครับเพื่อนๆครับเข้าไปแล้วก็เลื่อนแคปหน้าจอไว้ถ้าเป็น Facebook Fanpage ก็จะง่ายหน่อยเพราะว่าโพสต์ปักหมุดกันเอาไว้ครับทุกคน วันนี้มาแจ้งข่าวนะครับอัปเดตล่าสุดสำหรับเก้าอี้ใน Moto2 มีการประกาศแยกทางกันไปเรียบร้อยหลังจากผ่านการแข่งขันไปแค่ 9 สนามเท่านั้นเองนะครับ Sergio Garcia กับ MSI นะฮะ เรียบร้อยนะครับตามที่เราเคยคุยกันไว้เมื่อหลายวันก่อนผมเคยวิเคราะห์ให้ฟังนะว่ากาเซียนั้นผลงานก็ดูตกต่ำมันก็มีมูลเหตุมีหลายสิ่งหลายอย่างนะครับทำไมถึงได้เกิดการแยกทางกันในคราวนี้เนี่ยนะ กาเซียเนี่ยเหมือนจะเป็นคนละคนจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยทีเดียวครับเมื่อเทียบกับตอนนี้กับเมื่อสักช่วงเวลาเดียวกันของฤดูกาลที่แล้วครับ แล้วก็ ลือกันไปนะครับว่าคงจะไม่ได้ไปต่อแบบนั้นแบบนี้สุดท้ายก็ประกาศในกลางดึกเมื่อคืนนี้นะครับ MSI ประกาศแล้วว่า แยกทางกัน ในประกาศก็บอกว่าแยกทางด้วยความเข้าใจนั่นแหละนะฮะก็แน่นอนนะครับว่าจะมาจากเหตุผลใดยังไงและจะมีอะไรเกิดขึ้นต่อจากนี้ไปนะครับมีเรื่องราวอะไรที่เกี่ยวเชื่อมโยงกับเรื่องประเด็นนี้บ้างเดี๋ยวเรามาคุยกันนะฮะทุกคน Sergio Garcia นักแข่งดาวรุ่งชาวสเปนนะครับก็ถือว่าเป็นนักแข่ง รุ่นใหม่ในเจนนี้ที่ครั้งหนึ่งนะครับก็คือนักแข่งระดับหัวแถวของรุ่นเล็ก แต่สุดท้ายนะครับเขาไม่ได้เป็นแชมป์โลกนะ มีนักแข่งรุ่นน้องนะครับที่ดูเจ๋งกว่าดูนิ่งกว่าแต่ก็คือในระดับหัวแถวแหละนะก็ถูกผลักดันขึ้นมาในรุ่นกลางนะครับ ก็ปีที่แล้ว ก็เป็นปีที่2แล้วก็มาปีนี้เป็นฤดูกาลที่3ของเขานะครับใน Moto2 ถ้าปีที่แล้วนะโอเคนะครับนั่นก็คือเป็นปีที่ท็อปสุดที่พีคสุดละ ถึงขั้นว่า ก็มีหลายสื่อนะครับที่เล่นข่าวว่าเขาอาจจะมีโอกาสได้มา MotoGP กับฟอร์มที่ร้อนแรง ก็คือร้อนแรงระดับไหนระดับชนะแบบโอ้โหแบบ คือต่อให้จะเจออุปสรรคอะไรในเกมเนี่ยนะครับสุดท้ายก็สามารถที่จะพลิกมาเอาชนะได้คือไม่ได้แบบว่าดูหวือหวานักนะฮะแต่ มีความนิ่งนะครับมีความเฉียบคมในการขับ แต่มันก็เป็นอยู่ได้แค่ในช่วงไม่กี่สนามนะครับประมาณสักเนี่ยช่วงเวลาเดียวกันของฤดูกาลนี้แล้วเอาง่ายๆฮะ หลังจากนั้นเมื่อนักแข่งหลายๆคนเริ่มที่จะเข้าที่เข้าทาง ก็ทำให้เพื่อนร่วมทีมนะครับไอโอกุระในตอนนั้นเนี่ยอันนี้ก็จะดู สม่ำเสมอกว่าเนี่ยก็ซิลแชมป์โลกไปซะอย่างนั้นตัดหน้าเข้าไป พอ ติดตามจริงนะผลงานเริ่ม drop ตั้งแต่ตอนที่แบบว่า มีข่าวว่าเขาจะผลักดันคนอื่นที่ไม่ใช่เขาอะไรอย่างเงี้ยนะครับอาจจะผิดหวังตรงนั้นก็ส่วนหนึ่งหรือเปล่า มันก็มีหลายอย่างนะครับเรื่องของนักแข่งนะ บางคนก็พอกำลังใจมันหายมันเสียไปกว่าที่จะกลับมาสร้างความแข็งแกร่งให้กับตัวเองนะครับ ทั้งร่างกายทั้งจิตใจเนี่ยก็ต้องใช้เวลานาน หรือว่าบางคนอาจจะแบบว่าเตลิดไปเลยกู่ไม่กลับเลยอย่างเงี้ย อาการบาดเจ็บอะไรต่างๆนะฮะมันก็สำคัญการหายจากเกมไป การเจอข่าวลือประเด็นเรื่องของการวิพากษ์วิจารณ์จากสื่อจากอะไรต่างๆนะครับก็มีผลหมดแหละ นะฮะ ในตอนนี้ประกาศแยกทางกันไปกับการแข่งขันที่ผ่านมาเนี่ยมันเป็นยังไงล่ะครับ ทำไมผลงานถึงได้ดิ่งขนาดนี้ต้องเท้าความไปตั้งแต่ก่อนฤดูกาลจะเริ่มต้นขึ้นฮะ กาเซียนั้นผลงานก็อย่างที่ผมคุยไปเมื่อสักครู่แล้วว่าผลงานดูย่ำแย่ตั้งแต่ประมาณสัก สนามเอาสักเลยสักครึ่งทางก็แล้วกันตามจริงมันก่อนครึ่งทางด้วยซ้ำนะฮะ ก็เริ่มที่จะ drop ลงชัดเจน drop ลงไม่ใช่ว่า drop ลงแบบหายไป 2-3 อันดับนะคือมัน จากอยู่หัวนี่ลงมาท้ายเลยประมาณนั้นครับ แล้วก็จุดเปลี่ยนครั้งสำคัญจริงๆก็คือมาบาดเจ็บในช่วงการ ก่อนที่จะทดสอบรถครับในก่อนที่จะ pre-season ที่มาเลเซียที่ไทยนะฮะ ก็บาดเจ็บยาวเลยล่ะ พักยาวไปเลยไม่ได้ทดสอบรถครับกรณีเคสเหมือนมาตินเลยฮะจริงๆ กรณีเหมือนมาตินเลยครับ บาดเจ็บเสร็จปุ๊บทีนี้กลับมา แต่ มันก็อาจจะดีกว่ามาตินตรงที่ว่าเขากลับมาเขาก็ยังกลับมาได้ตลอดไงเพียงแต่มาตินกลับมาแล้วก็ล้มแล้วก็หายไปยาวอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ผมจะไม่เล่าเยอะ เขาก็หายไป3สนามครับในฤดูกาลนี้แล้วก็กลับมา พอกลับมา4 5 6 7 8เนี่ยก็ทำคะแนนได้แค่สนามเดียวมั้งฮะ อันดับที่13ก็มี3แต้มแต่นอกนั้นก็คือไม่มีแต้มครับ ไม่ได้หลุดไม่ได้ล้มเนี่ยก็ไม่มีแต้มอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ผลงานตั้งแต่รอบซ้อมรอบคัดเลือกเลยนะฮะตั้งแต่วันศุกร์ตั้งแต่วันเสาร์ก็ชัดเจนนะครับว่าจากหน้ามือเป็นหลังมือจริงๆเมื่อเทียบกับเพื่อนร่วมทีมซึ่งเป็นน้องใหม่ในปีนี้ก็คือหมายเลข4ครับอีวาน ออโทล่าเนี่ย ผมว่าออโทล่าเองก็ไม่ได้ขี้เหร่นะ ก็ยังพอมีทรงมีเชิงมีอะไรอยู่ครับ เมื่อเทียบกับกาเซียที่มีประสบการณ์มากกว่าเยอะแล้วเนี่ยโอ้ ยังมองได้ชัดเจนนะครับว่าเอ๊ะนะฮะมันเกิดอะไรกันขึ้นกันแน่นะครับ จะบอกว่าอาการบาดเจ็บมันมีปัญหามันก็น่าจะดีขึ้นแบบตั้งว่าหายไปตั้งว่านานอะนานสองนานเลย พอกลับมาก็ลงสนามแบบยาวๆเลยนะครับไม่ใช่ว่าหายแล้วเจ็บเหมือนมาตินนะฮะ พอ3สนามแรกหายไปแล้วก็กลับมาก็ยาวเลย ก็เป็นประมาณนั้น เอ๊ะทำไมเขาจะต้องแยกทางแบบว่าฉีกสัญญาผมไม่มั่นใจว่า เป็นการฉีกสัญญาแบบถูกต้องต้องจ่ายค่าชดเชยหรือว่า มีเงื่อนไขอะไรต่างๆนะครับตรงนี้ไม่ทราบรายละเอียดเชิงลึกจริงๆแต่ผู้สนับสนุนหลักนะครับของทีมนี้ก็คือ QJ Motor ทุกคนรู้จัก นักแข่งมาริโอกอนซาเลสเมื่อปีที่แล้วไหมครับที่อยู่ญี่ปุ่นเนี่ยเขามีประเด็นก็คือเขาเอาผ้านะครับที่เป็นสัญลักษณ์ของทางญี่ปุ่นเนี่ยนะครับ ไปคาดศีรษะ ซึ่งคนจีนกับคนญี่ปุ่นในอดีตเนี่ยมันมีประเด็นเรื่องของสงครามเรื่องของการรบราฆ่าฟันอะไรกันอยู่นะฮะดังนั้นสัญลักษณ์ตรงนี้ครั้งหนึ่งมันเคยถูกปรากฏว่ามีทหารญี่ปุ่นนะครับชอบเอาแบบ มาทำเป็นธงหรือว่าเอามาคาดหัวคาดศีรษะอะไรอย่างเงี้ย ในส่วนของทาง QJ เขาก็เลยมองประเด็นนี้ว่ามันไม่เหมาะสมไม่อะไรนั่นแหละแล้วก็ สั่งปลด ไม่ใช่สั่งปลดคือขอร้องให้ทางทีมเกรซินี่ซึ่งตอนนั้นจับมือกับเกรซินี่นะฮะแต่เกรซินี่ไม่เอาด้วยนะครับไม่เล่นด้วยไม่ได้ง้อด้วย ก็เลยแยกทางกับทางเกรซินี่ไปเลยนะครับเขาก็ถือว่าเขาเด็ดขาดถ้ามองมุมนั้นนะไม่ได้มองมุมอื่นนะครับถ้ามองแค่มุมเด็ดขาดก็คือเฮ้ย เขาก็แน่พอตัวก็นะครับเอานักแข่งไว้เลยงั้นก็เราแยกทางกันเขาก็ไป แล้วเขาก็มาจับคู่มาร่วมงานกับ MSI ก็นี่แหละฮะพอผลงานไม่ได้เนี่ยเขาก็จัดการเลยแล้วก็ถือว่า มีสิทธิ์นะครับในตรงนั้นกันไป ก็ถือว่าใส่ความเด็ดขาดคือลงทุนไปหนักไปเยอะอย่างนี้ใช่ไหมฮะก็ต้องการผลงานที่ดี แม้ว่าอีแวนออโตล่าจะเป็นเด็กใหม่นะครับ แต่มันก็ควรจะมีนักแข่งที่ เป็นนักแข่งระดับเขาเรียกว่าตัวอ้างอิงได้ซึ่งก็คือกาเซียซึ่งมีประสบการณ์พอตัวอยู่แล้วเนี่ย เอาไว้โผล่มาให้กล้องได้เห็นหน่อยอะไรประมาณนั้นใช่ไหมอันนี้ผมพูดในมุมมองของทางทีมทางผู้สนับสนุนนะฮะ อันนี้เราก็จะมองเห็นใจเขาตรงนั้นแต่กับนักแข่งเราก็เห็นใจเขาในส่วนหนึ่งอยู่แล้วครับแต่วิถีทางของนักสู้บนสนามแข่งมันก็จะลงเอยแบบนี้ตลอดนั่นแหละนะ ก็คือถ้าคุณทำผลงานไม่ได้นะครับคุณก็จำเป็นที่จะต้อง เรียกว่าหานะครับ เส้นทางสายใหม่อะไรประมาณนั้น ซึ่งในตอนนี้นะครับทีมเองก็ยังไม่ได้ประกาศนะฮะว่าจะเอาใครมาแทน แต่ดูเหมือนว่าในการทดสอบรถแบบส่วนตัวที่บาร์เซโลนานะครับเมื่อสักสัปดาห์กว่าๆที่ผ่านมาเนี่ย อันนี้ทีมเนี่ยเขาเอารถของกาเซียนะครับรถของ MSI เนี่ยรถ Moto2 เนี่ย เอาไปให้นักแข่ง Moto3 ได้ลง ซ้อมนะครับครั้งแรกนั้นก็คือแองเกล ปิการัสคือนักแข่งดาวรุ่งชาวสเปนผู้ซึ่งเป็นหนึ่งในนักแข่งระดับท็อปของ Moto3 ในตอนนี้ฮะก็อยู่ในทีม MSI นี่แหละ ตอนนี้ก็มีคะแนนสะสมอยู่อันดับที่2ครับคือตามหลังหัวแถวรูเอด้าอยู่ประมาณ50กว่าแต้ม ดังนั้นถ้าเขาจะผลักดันปิการัสมาจริงๆ มันก็เป็นเรื่องที่เข้าใจได้นะฮะว่า โอเคละทดสอบรถ test รถมาได้ลองทดสอบรถมาแล้ว ใช่ไหมฮะเพียงแต่ว่ามันอาจจะแบบยังไงล่ะ คืออีกคนหนึ่งก็เป็นน้องใหม่ ปกติหลักการทำทีมเนี่ยไม่ว่าจะรุ่นไหนก็ตามเท่าที่เห็นมาเกือบจะ 100% นะครับเขาก็อาจจะแบบว่าเอานักแข่งที่เป็นนักแข่งระดับท็อปขึ้นมาจริงๆต่อให้เป็นนักแข่งที่ยังไม่มีประสบการณ์มันต้อง top อะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าจะเอาน้องใหม่ทั้งหมดเลยเนี่ยและเป็นนักแข่งที่อาจจะยังไม่ได้ว่ามีประสบการณ์แก่กล้าเท่าไหร่บางทีเราอาจจะไม่ค่อยได้เห็นแต่คราวนี้ก็จะเป็นการวัดใจ MSI นะครับว่าถ้าสมมติว่าเขาเอาปิการัสมาจริงๆนั่นหมายความว่า ในฤดูกาลนี้ ก็ตีไว้ครึ่งทางถ้าตามจริงมันยังไม่ครึ่งทางเกือบๆนะฮะเกือบๆมันก็จะเหลือการแข่งขันอยู่ประมาณสัก12สนามจาก13สนามจากนี้ไปใช่ไหม ถ้าปิการัสจะได้มาจริงๆใน เนี่ยนะครับอีกไม่กี่วันข้างหน้าที่มูจิโร่ในอิตาลีเนี่ย แล้วก็จะมาจับคู่กับทางหมายเลข4เอวานออโทล่า ซึ่งก็จะเป็นน้องใหม่เหมือนกัน น่าสนใจนะครับว่าจะยังไง แต่นะครับ ดูเหมือนว่าในทางฝั่ง FC จากทางสเปนเท่าที่ผมเห็นนะ ดูเหมือนอยากจะได้ เจเมียมาเซียนะฮะ เจเมียมาเซียทุกคนจำได้ไหมครับอดีตแชมป์โลกโมโตทรีเมื่อ2ปีก่อน แล้วทีนี้เขาก็2 หรือ 3 ปี แล้วทีนี้เขาก็ มีโอกาสนะครับได้ขึ้นมาในโมโตทู แต่เขาก็ทำผลงานอาจจะยังไม่ได้ว่าเปรี้ยงปร้างอะไรนักนะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งประกอบกับทีมต้นสังกัดในตอนนั้นเนี่ย มีการเปลี่ยนแปลงนะครับมีการเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้นครั้งใหญ่ครั้งสำคัญเนี่ย ทำให้มาเซียก็ได้รับผลกระทบตรงนั้นด้วยนะครับแล้วก็ประกอบกับก็ไม่มีทีมไหนต้องการเขาเก้าอี้มันไม่ว่างอะไรอย่างเงี้ย เขาเลยไม่มีพื้นที่ให้ได้อยู่ต่อในโมโตทู ตอนนี้นะครับเจมี่มาเซียเนี่ย ก็เลย เบนเข็มไปใน World Superbike รุ่นกลางฮะ ก็ผ่านการแข่งขันมาก็อาจจะยังไม่กี่สนามยังไม่ครึ่งทางแต่ผลงานกำลังดีฮะโดยเฉพาะใน 2-3 สนามล่าสุดมาเนี่ย มีชัยชนะแล้วด้วยฮะ ผลงานถือว่าน่าสนใจครับ ก็ นี่แหละฮะทางฝั่งของสเปนเขาบอกว่าเฮ้ย ทำไมไม่ดึงเจเมียมาเซียมา จะดีกว่าไหม อย่างน้อยมาเซียก็มีประสบการณ์กับโมโตทูมาแล้ว1ปีใช่ไหมครับถ้าเมื่อเทียบกับปิการัสหรือว่าจะเทียบกับใครก็แล้วแต่เนี่ย ถ้าเทียบกับแบบว่าเด็กใหม่เนี่ยคือกาเซียก็ไม่ได้เป็นเด็กใหม่นะ เขาก็มีประสบการณ์มาแล้วตั้ง1ปี อะไรอย่างเงี้ยนะครับอันนี้กระแสนะครับเท่าที่ดูแฟนๆเนี่ยแบบว่าเรียกร้องอยากได้มาเซีย นะครับประมาณนั้นแต่ทีมเนี่ยเขาจะยังไงล่ะผมว่าทีมก็น่าจะวางปิการัสเอาไว้อยู่แล้วละมั้งไม่งั้นเขาไม่ให้มาทดสอบรถหรอก ผมคิดแบบนี้ครับ หรือถ้าเขาจะไม่เปลี่ยนใจกระทันหันนะ ถ้าเขาจะมองว่ามาเซียน่าสนใจกว่า อะไรอย่างนี้ไหมก็ไม่รู้อะ ก็ต้องรอดูความเป็นไป ก็เข้าใจว่าน่าจะประกาศนะครับเพราะว่ามัน น่าจะประกาศในมูเจโร่แต่จะเอาลงแทนเลยหรือเปล่าผมไม่แน่ใจตรงนั้นนะ จะเอาลงแทนไหม หรือถ้าจะเอามาเซียมาจะเอามาแบบ ลงขัดตาทัพก่อนชั่วคราวหรือยังไงไม่ทราบ <laughs> เอาต้องรอผมว่าเดี๋ยวอีก 2-3 วันข้างหน้าหรือเผลอๆอาจจะ มีประกาศอะไรออกมาแล้วหรือเปล่าในช่วงที่ผมคุยกับเพื่อนๆอยู่ตอนนี้ก็ต้องดูกันต่อไป นี่แหละครับการแข่งขันไม่ว่าจะรุ่นไหนก็ตามครับมัน ความเข้มข้นมันสูสีมากในตอนนี้นักแข่งมันเยอะนักแข่งระดับ ท็อปที่อายุน้อยๆเนี่ยนะครับพร้อมที่จะขึ้นมา ถ้าหากคุณไม่สามารถที่จะทำผลงานได้ตามที่วางแผนวางเป้าไว้กับทีมกับต้นสังกัดเนี่ย คุณก็อาจจะโดนนะครับตรงนั้น แล้วเส้นทางของ Sergio Garcia จะไปลงเอยอย่างไร ถ้าฟอร์มถ้าผลงานในแบบนี้เนี่ยมันก็ลุ้นยากเหมือนกันนะครับใน Moto2 ที่จะมีทีมไหนสนใจเนี่ยนะ อีกอย่างนะครับนักแข่งตอนนี้ นักแข่งในรุ่นเล็กเนี่ยอย่างการทดสอบรถในวันนั้นที่บาร์เซโลนาไม่ได้มีแต่เพียง พิคารัสนะครับที่ได้ มาลองรถ Moto2 ครั้งแรกเนี่ย ก็คือผู้นำคะแนน championship point ก็ได้มาครับ โฮเซ่อันโตนิโอ รูเอดานี่ก็ได้มา ลงให้กับ KTM นั่นแหละมันก็มีโอกาสนะครับที่แบบว่ามันก็จะเปลี่ยนกันไปใครไม่ไหวนะครับตรงนี้มันจะต้องแน่จริงต้องเจ๋งจริงครับคุณถึงจะอยู่รอดไง ถ้าคุณไม่ได้คุณไม่ไหวแล้วก็มีนักแข่งหน้าใหม่ที่อายุน้อยกว่าคุณอีกตั้งเยอะอย่างเงี้ย แล้วก็ฟอร์มนี่ก็โอ้โหนะฮะน่าลุ้นอะไรอย่างเงี้ยก็มีโอกาสที่คุณจะถูกแทนที่ด้วยนักแข่งจากตรงนั้นเหมือนกัน ทุกคนมองว่าใครจะเหมาะสมกว่าล่ะฮะ ถ้าเอาตามเนื้อผ้าก็ปีการัสนะครับเพราะว่าเขาให้โอกาสทดสอบรถแล้วไง มันก็จะดูเหมาะสมแต่ถ้าเป็นมาเซียเนี่ยมันก็ยังไม่มีกระแสอะไรมากผมเห็นแต่เพียงคอมเมนต์จากฝั่งสเปนนะครับที่อยากได้มาเซียเท่านั้นเองที่ถึงเอามาเล่าเนี่ย จะว่าไปแล้วมาเซียก็ เส้นทางคล้ายๆนิโคโลบูเรกานะ แต่เขาอาจจะดีกว่าบูเรกาเยอะกว่าเพราะว่าเขาเป็นระดับแชมป์โลกระดับนักแข่งหัวแถวในโมโตทรีในช่วงเวลาหนึ่งแล้วก็เป็นแชมป์โลกจนได้ แต่แล้วก็บูเรกาเองก็อยู่ในตรงนั้นมาแต่ก็ไม่ได้หัวแถวขนาดนั้นนะครับ แล้วก็ไม่มีทีมไหนต้องการตัวสุดท้ายก็ต้องเบนเข็มไป World Superbike รุ่นกลางแล้วก็กลายเป็นแชมป์ได้นะครับแล้วก็ถูกผลักดันขึ้นมาในรุ่นใหญ่แล้วก็ได้ลุ้นแชมป์แล้วก็ออกนำคะแนนสะสมสูงสุดในตอนนี้นั่นคือเส้นทาง ของทางบูเรกา แล้วมาเซียถ้าเขามีโอกาสจริงก็จะกลับมาหรือเปล่าเนาะฮะหรือว่าเขาจะอยากจะเดินตามรอยบูเรกา ก็คือถ้าไปยิ่งใหญ่ในเส้นทางสายนั้นก็อาจจะถูกผลักดันขึ้นมา ในรุ่นใหญ่อะไรอย่างเงี้ย ก็ต้องมาดูนะฮะมาดูว่า ผมว่ามันก็ต้องหลาเพราะว่ามีคนแท็กชื่อแท็กอะไรเข้าไปเต็มนะฮะ มันก็อยู่ที่ว่าการวิ่งเต้นอยู่ที่อะไรกันแหละ อยู่ที่ว่าเขาจะมีโอกาสกลับมาอีกหรือเปล่าหรือว่าจะไม่กลับแล้วอันนี้ผมพูดถึงมาเซียนะเจ้าเมียมาเซียนะครับ หรือว่าจะอยู่แบบว่ายืนยาวเลยเพราะว่านิโคล บูริก้าเนี่ยเพิ่งทำให้เห็นนะครับว่า ก็คือถ้าประสบความสำเร็จได้เนี่ยก็พร้อมนะครับความสำเร็จในรุ่นต่อๆไปมันก็เปิดอ้าแขนรอรับอยู่ ว่าอย่างนั้นนะทุกคนเอานะครับนี่แหละฮะเป็นเส้นทางของ Sergio Garcia นักแข่งที่มี เขาเรียกว่าเส้นทางในช่วงเวลาเดียวกันปีที่แล้วกับปีนี้เนี่ย ต่างกันยังกับคนละคนขับเลยฮะ แม้จะมีเหตุผลที่เข้าใจได้เรื่องของการบาดเจ็บเรื่องของสภาพจิตใจเรื่องของอะไรเนี่ย แต่นั่นแหละฮะว่า เส้นทางตรงนี้นะครับ ถ้าไม่ไหวก็โอกาสจะได้ไปต่อก็จะน้อยนะครับก็จะต้องหลีกทางให้กับคนที่พร้อมกว่าเรา นะจะลงเอยยังไงก็ต้องรอดูมีแต่เพียงกาเซียไหมเดี๋ยวจะเล่าประเด็นนี้ประเด็นสุดท้ายในคลิปนี้ครับ ก็คงไม่ได้มีแต่เพียงกาเซียหรอกนะฮะในอนาคตผมมองเพราะว่าปีนี้ ในช่วงท้ายฤดูกาลก็อาจจะมีการคุยการเจรจา ผมว่าอย่างต่ำก็น่าจะมี2คนนะครับในปีหน้าอันนี้อย่างต่ำๆนะ ผมคิดว่าน่าจะมี2คนที่นักแข่งจากรุ่นเล็กจะได้ถูกผลักดัน นั่นก็หมายความว่าอย่างต่ำในโมโตทูทุกวันนี้น่าจะมี2คนที่ตกงาน อย่างกาเซียเนี่ยตกไปแล้วนะครับอาจจะมีเพิ่มมาอีกจะเป็นใคร ก่อนหน้านี้ผมเคยได้คุยนะครับนักแข่ง ระดับท็อปของโมโตทูนะฮะ ที่ผลงานแต่ละคนเป็นยังไง ในคลิปประมาณสักสัปดาห์ที่แล้วนะฮะ บางคนก็อาจจะ drop จากผลงานเดิมของตัวเองแต่ก็ไม่ได้ drop ลงไปเยอะยังพอไปวัดไปวาได้ บางคนก็อยู่ในระดับเดิมก็คือไม่ได้หวือหวาแต่ก็ ยังคงอยู่เหมือนเดิมอะประมาณนั้นอะยังคงได้อยู่แต่ยังไม่ได้ถึงขั้นที่ต้องลุ้นระดับท็อปอะไรอย่างเงี้ย แต่บางคนก็ตกไปแบบ จนแบบว่าโอ้ย ก็คล้ายๆกาเซียเลยก็มีครับทั้งที่เป็นตัวเก่าตัวจี๊ดในเมื่อก่อนเนี่ยเป็นนักแข่งที่คุ้นหน้าคุ้นตากันอย่างดีแต่พอมาในปีนี้กูไม่กลับเนี่ยก็มีหลายคนอยู่ ดังนั้นผมเชื่อว่านักแข่งเหล่านี้ก็จะต้องเร่งรีบด้วยนะครับดูนะฮะดูกาเซียเป็นหลักเลยเนี่ยคือ สัญญา ยังมีอยู่ก็ยังโดนเด้งได้เลยนะครับนั่นก็คือ พิจารณาจากผลงานทั้งนั้นต่อให้เส้นสายคุณดีแค่ไหนก็ตามคุณวิ่งเต้นแค่ไหนในบางทีถ้าทีมเขาไม่อยากจะเอาเขาไม่อยากจะลุ้นเนี่ย ก็เป็นสิทธิ์ขาดของเขานะครับที่เขาจะตัดสินใจได้ ก็ดูกันไว้นะครับคงเข้มข้นแน่ๆแหละฮะในการแข่งขันนะครับในทั้ง3รุ่นนะฮะใน สุดสัปดาห์นี้อีกไม่กี่วันข้างหน้าเนี่ยอย่างน้อยก็จะเป็นการเรียกว่ารีบเร่งทำผลงานเพราะว่าการเจรจากันอะไรต่างๆคนที่สัญญาจะหมดนะครับต้องการจะอยู่ทีมเก่าทีมเดิมก็จะต้องรีบเร่งทำผลงานแต่ถ้ารู้สึกว่ามันจะไม่ไหวไม่รอดทีมจะไม่เอาแล้วเนี่ย ก็คงจะต้องรีบทำโปรไฟล์เหมือนกันเพื่อที่จะได้เป็นเขาเรียกว่าตัวอ้างอิงในการที่จะไปเจรจาไปคุยกับทีมอื่นค่ายอื่นหรือแม้กระทั่งเส้นทางสายใหม่ ซึ่งตอนนี้อย่างที่บอกไปนะว่ากาเซียเองก็ผลงานย่ำแย่ขนาดนี้แล้วก็ยังไม่มีข่าวนะครับว่าจะลงเอยอย่างไร ก็ต้องลุ้นกันเอานะครับคืนนี้เราค่อยมาเจอกันอีกทีนึงโปรแกรมแข่งขันครับได้กันหมดแล้วนะบอกตลอดย้ำตลอดตั้งต้นคลิปท้ายคลิปครับ ก็ไม่อยากให้พลาดนะเพราะว่าสนามนี้ก็น่าจะมีอะไรที่แบบว่าได้ลุ้นกันหนักทั้ง3รุ่นกันแน่นอนนะครับเดี๋ยวคืนนี้เราค่อยมาสรุปประเด็นนะครับสำคัญในพอดแคสต์กับผมอีกครั้งหนึ่งวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ